สวัสดีครับ วันนี้ พบกับช่องTHANA DIY แล้วครับ วันนี้มาตรวจรอบบ้านครับผม มาเจอ ลำโพงเก่าครับ โอ้ไม่รู้ว่าซื้อมาตั้งแต่ตอนไหน ตั้งแต่เริ่มเล่นเครื่องเสียงแรกๆเลย ครับผม น่าจะเป็น10 นิ้วครับ 10 นิ้ว 300 วัตต์ 4-8 โอห์ม ตัวนี้ดูข้างใน ใช้งานน่าจะ ไม่ได้เอาอุตุขาด5 ขวดที่ โอ้ เอาขาดหมด ขาดหมดแล้ว เอา อันนี้นะครับเราจะมา ฟื้นฟูครับ ดอกเขา ให้เป็นใหม่นะครับ ผม ขั้นแรกก่อนที่เราจะซ่อมครับเราก็ดูว่า เป็นดอกเบอร์ไหน ซื้อหน้าดอกมาใหม่ก็พอ ก็ต้องแกะออกมาดูครับสไปเดอร์เบอร์ไหนบอยเบอร์ไหน นะครับผม ต้องชำแหละออกดูก่อนนะครับ ครับผมหลังจากที่เราชำแหละออกมาครับ เราจะได้อุปกรณ์มาประมาณ 6-7 อย่างนะครับ ดูอย่างแรกครับเป็นโครงที่เหลือไว้อันนี้เราจะ เอาไว้ใช้ต่อได้นะครับผม ครับเป็นโครงก็ แม่เหล็กก็ใช้ได้อยู่นะครับ ตรงนี้ ก็ต่อมาครับเป็นบอยลำโพงนะครับ ยังไม่รู้ว่าบอยเบอร์อะไรต้องไปวัดดูก่อนนะครับ แล้วก็เป็นสไปเดอร์นะครับ เป็นที่ต่อขั้วบวกขั้วลบลำโพง เป็น สาย lead ครับ แล้วเป็นตัวที่ติดขอบลำโพงแล้วก็เป็นผ้าหน้าดอก แล้วก็เป็นหมวกตัวนี้น่าจะใช้ได้อยู่แต่ว่า ผมจะเปลี่ยนใหม่เลยนะครับมันนานแล้วครับผม แล้วก็น่าจะใช้ได้ นะครับผมเดี๋ยว ต้องไปไพศาลสักคราวซื้ออุปกรณ์ก่อน ถ้าไม่รู้จักเบอร์เราก็สามารถเอาอุปกรณ์ไปเทียบเอาได้เลยนะครับ ครับผมเรามาวัดบอยกันนะครับด้วยใช้ เวอร์เนียนะครับขั้นแรกก่อนจะใช้นะครับสำหรับการใช้เวอร์เนียเราก็กดให้อยู่เลข0ครับ กด zero ครับผมใส่อันนี้กลับไปให้สุดแล้วก็กด zero ครับวิธีวัดนะครับ วัดจากขอบด้านในของบอยลำโพงนะครับ นี่ พอดีแล้วก็หมุนดูนะครับอย่าให้แน่นเกินไปเดี๋ยว ซื้อมาใส่ไม่ได้ พอดีครับ ครับแล้วก็วัดดูแล้วนะครับ ก็ประมาณอยู่ที่ประมาณ30 มิลนี่แหละครับ ครับแล้วก็ไปหาซื้อไว้30 มิลมา เอาตัวเดิมไปด้วยก็ได้ เอาไปวัดดูนะครับ ครับเราก็ได้ไปซื้ออุปกรณ์มาทำลำโพงนะครับ ได้ครบทุกอย่างแล้วครับ ชิ้นแรกของเรานะครับ ที่ได้มาเป็นสไปเดอร์นะครับ เจาะรูเรียบร้อยแล้วครับผม แล้วก็มีวอยเดิมยังใช้ได้อยู่วัดแล้วใช้งานได้นะครับ แล้วก็มีตัวติด บวกลบ ขั้วบวกลบเป็นตัว สายลีดครับ สายลีดแล้วก็เป็นกาวดำครับ กาว AB สำหรับติดไว้ลำโพง แล้วก็มีกาวเหลืองครับ ติดข้างดอกแล้วก็ติดหน้าดอกลำโพงครับ ตัวขั้นวอย ลำโพงนะครับ แล้วก็เป็นหมวกลำโพงเราใช้ของใหม่เลย แล้วก็เป็น ผ้าหน้าดอกลำโพง10 นิ้วนะครับ แล้วก็เป็น ที่ติดขอบดอก ลำโพง 10 นิ้วสำหรับอุปกรณ์ทำนะครับ แล้วก็จะมี คัตเตอร์ มีคีมนะครับไว้หนีบที่ติดดอกลำโพง แล้วก็เป็น หัวแรงนะครับ น้ำมันแล้วก็เป็น ตะกั่วบัตจี ที่วัดโอห์มลำโพงนะครับ แล้วก็มีเวอร์เนียสำหรับเอาไว้ตั้งวอย มีสว่านเล็กไว้เจาะดอกลำโพงนะครับ ขั้นตอนแรกในการประกอบนะครับ เราก็ใส่ที่ ใส่สายบวกลบนะครับ ต้องใส่หันลงไปหาแม่เหล็กทุกครั้งนะครับ ถ้าหัน ผิดทางมันจะทำให้เวลาเราเชื่อมกับวอยมันจะเป็นกับเฟสนะครับผม เทคนิคหนีบเข้าไป เสร็จแล้วครับ ส่วนขั้นตอนที่2นะครับ เป็นขั้นตอนการ ตั้งไว้นะครับ ก็จะมีสูตรนะครับ เป็นความสูงของ ลวดนะครับ นี่ คือตรงนี้ครับ ความสูงของลวด ลบความสูงของแหวนนะครับ แหวนจะตัวนี้ตัวที่โผล่ขึ้นมาครับ ใช้ด้านหลังของเวอร์เนียวัดได้ ลบความสูงของแหวน แล้วก็หารด้วย2ครับ จะเป็น ที่โผล่ขึ้นมาจากแม่เหล็กนะครับ ผม กับวิธีการวัดนะครับ ความสูงของลวดอันนี้คือ 11 นะครับ ลบความสูงของแหวนนะครับ แหวนประมาณ 5 มิลนะครับ ลบ 11 เหลือ 6 นะครับ 6 แล้วก็หาร 2 เหลือ 3 ที่โผล่ขึ้นมา จากแม่เหล็ก ก็จะอยู่ที่ 3 ครับ ประมาณนี้ นี่ครับ แล้วก็ผมวัดไว้แล้วข้างใน ครับ เวลาเราใส่ก็จะโผล่ขึ้นมาแบบนี้ นี่ครับที่ขีดไว้ให้อยู่ตรงที่ขีดไว้พอดี ก็ใส่ แล้วก็ spider ครับ spider แล้วก็มาเจาะให้ รูพอดีกับวอยนะครับ นี่ครับ เอาให้อยู่ก่อน ค่อยลง กาว AB ครับขั้นต่อไปเราก็หยอดกาวดำ ด้านหลังวอยครับ เพื่อไม่ให้ กาว AB ไหลลงมาหาวอย ครับขั้นตอนต่อไปนะครับ คือกาวเรากำลังจะแห้งแล้วครับ ครับแล้วก็ต่อไปเราจะผสมกาว AB มาเทด้านหน้าด้านข้างตรงนี้ครับผม อันนี้นะครับกาว AB ครับ เมื่อกี้กาวเอียงหยิบผิด ผสมอย่างละครึ่งครับ คนแล้วกาวก็จะเป็นร้อนๆครับให้เข้ากัน ก็เทเลยครับ ใส่แล้ว แล้วก็จะติดขอบครับ ขอบตรงนี้ หมุนนิดนึง ให้กาวติดครับ หมุน โอเคแล้วก็เอาที่ตั้งไว้ ที่เราเตรียมไว้มาเสียบ ลง วางนี้ครับเราก็จะมา เจาะรู ใส่สายลีดกันนะครับ อยู่นี่สองเส้น เราก็ดูว่าอยู่ตำแหน่งไหน แล้วเราก็มาร์กไปครับ ครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาวัดสายลีดนะครับ ตรงนี้พอดี เพราะว่าถ้าของใหม่มันก็จะยาว นี่ครับ สายบอยต่อถ้าของใหม่มันจะยาว อันนี้เป็นของเดิมมันจะสั้นเราจะใช้ สายตรงนี้ให้มันถึงนะครับถึงตรงที่จะเชื่อมเข้าหากัน นะครับตรงนี้แล้วก็ ข้างนี้ต้องหย่อนนะครับ นี่ครับเราก็จะตัด ตรงนี้ ดึงออก ครับตอนนี้ หม้อแรงเราก็ร้อนแล้วนะครับ ก็จะเอาตะกั่ว มาใส่ตรงนี้ก่อน เพื่อจะได้บัดกรีได้ง่าย จุ่มๆให้กินตะกั่วก่อนครับ ใส่สายเลยสองอัน ก็ไปที่เราเจาะไว้ ครับ ใส่แล้วเราก็จะเอาตะกั่วมาใส่ครับ เพื่อเวลาเข้าไปมันจะได้เชื่อมง่าย จะง่ายเวลาเรา ตอนเชื่อม ครับขั้นตอนต่อไปครับเราจะเชื่อมสายเหรียญนะครับ สายเหรียญเข้าหากันสายตัวนี้ ครับ ที่แรกเราก็ติดขอบลำโพงก่อนนะครับตอนที่เราจะใช้ กาวเหลือง เราจะเชื่อมสายเหรียญเข้าหากันครับ ครับพอเราเชื่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ เชื่อมสายที่ข้างในแล้วก็มาเชื่อมข้างนอก ทำสายให้สวย ครับแล้วก็เรามาวัดดู 6.3 โอห์ม ครับผม ครับขั้นตอนต่อไปเราจะติด กระดาษ หน้าดอกครับกับฟอยล์ลำโพงใส่กันนะครับ ด้วยกาว AB เราจะหยดลงตรงนี้ รอบครับผม ครับก็รอ กาวแห้งครับ ตอนนี้เราก็จะลองแล้วก็มาปิดหน้าดอกกันครับ ครับหลังจากที่ กาวเราแห้งแล้วครับเราก็ดึงที่เรา ติด ใส่ไว้ออกนะครับผม ดู ขั้นต่อไปนะครับ เราจะมาติด คิ้วลำโพงนะครับ ให้ตรงรูดีนะครับดู เราจะติดด้วย กาวเหลืองครับ ต่อไป ติดหน้าดอกครับ เราจะใช้กาวดำ นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ ก็อะไรมาวางไว้ให้มันติด ครับ ยกดูเราตรวจเช็คครับยกดู ถ้าไม่มีเสียงขูด แปลว่าผ่านครับใช้ได้ เราก็มาวัด โอห์มดูครับ นี่ครับ 6.4 โอห์ม โอห์มครับ ครับ 6.4 ครับ มาลองดับฐานดู ฐานครับ แสดงว่าใช้ได้ครับ ว่างก็ไปลองใส่ power ดูให้ดู โอเคครับ แล้วเราก็ไป วางไว้ อะไรก็ได้ที่มีน้ำหนัก นิดหนึ่ง วางไว้ ครับ ครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ เป็นการนำลำโพงเก่ามาทำใหม่นะครับ แล้วจะรีวิวให้ดูครับ